แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ เก้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้หน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ หรือพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ได้มีมติให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ เป็นวันหยุดราชการด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติมีอะไรบ้าง มีสีฟ้าใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรคะ มีดอกมะลินะคะ ดอกมะลินะคะ เป็นดอกไม้สีขาวที่มีกลิ่นหอมนะคะ ก็เปรียบเสมือนความรักของคุณแม่ที่มีต่อเรานะคะ ที่คงทนถาวรนะคะ แล้วก็ยั่งยืนตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำหนังสือแบบเรียนของชั้นอนุบาลสาม หนังสือเรื่องตัวเด็กของอนุบาลสามจบไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะ เรียนหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือพร้อมหรือยังคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นเรียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เริ่มเล่มใหม่กันเลยค่ะ ชุดเสริมประสบการณ์ระดับปฐมวัย สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก สาม ก็หมายถึงชั้นอนุบาลสามนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กมีอะไรบ้างนะคะ แต่จากนักเรียนมองข้างๆตัวเองซิ ถ้านักเรียนนั่งอยู่ในบ้านสิ่งต่างๆ นักเรียนมีอะไรบ้าง นักเรียนก็จะตอบว่ามีหนังสือ มีดินสอ อ่ามองออกไปนอกบ้านก็จะเห็นต้นไม้ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กมีอะไรบ้างนะคะ เปิดไปเลยค่ะหน้าที่หนึ่ง หน้าที่หนึ่งดูได้จากตรงนี้นะคะ อ่านว่าหน้าที่หนึ่งนะคะ วันนะคะ อาหารหลักห้าหมู่ได้แก่อะไรบ้าง อ่านคำตามครู และเขียนตามรอยประนะคะ เอาอ่านก่อนนะคะนักเรียน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ โปรตีน ไขมันนะคะ อาหารหลักห้าหมู่นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อาหารหลักนะคะ หมู่ที่หนึ่งนะคะ อาหารหมู่ที่หนึ่งก็คืออะไรที่ตามที่เราเรียนมาเทอมที่แล้วนะคะ ก็จะหมู่ที่หนึ่งก็จะเป็นโปรตีนนะคะ โปรตีนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ ปลาไข่และนมนะคะ และสาหร่ายต่างๆนะคะ อันนี้โปรตีนอาหารหลักหมู่ที่หนึ่งนะคะ เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยเส้นประนะคะ สระโอค่ะ สระโอเขียนให้ตรงนะคะ สระโอ ปอปลา รอเรือ ตอเต่า สระอี นอหนู อ่านว่า โปรตีน โปรตีน ออกเสียงด้วยนะคะ ค่ะ หมู่ที่หนึ่งนะคะ ประโยชน์ก็คือช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายที่สึกหรอนะคะ แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่นะคะ แล้วก็ควบคุมเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ให้มีภูมิคุ้มกันและก็สมดุลกันนะคะ เราต้องรับประทานอาหารหมู่ที่หนึ่งนะคะ เป็นประจำทุกวันเพราะว่าจะทำให้ร่างกายของนักเรียนเจริญเติบโตนะคะ ต่อไปหมู่ที่สอง อาหารหลักหมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรต อ่านด้วยนะคะ คาร์โบไฮเดรต เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะคำว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ คอควาย สระอา รอเรือ ไม้ไต่คูสระโอ บอใบไม้ สระไอไม้ม้วน ฮอนกฮูก สระเอ ดอเด็ก รอเรือ ตอเต่า อ่านว่า คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะนะคะ อาหารหลักหมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารประเภทข้าว แป้ง น้ำตาล และก็เผือกมันชนิดต่างๆนะคะ ค่ะ มีประโยชน์ก็คือให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ ทำให้เรามีเรี่ยวแรงในการเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ อาหารหลักหมู่ที่สาม หลักหมู่ที่สามก็คือเกลือแร่และวิตามินนะคะ เกลือแร่นะคะ เกลือแร่นะคะ อาหารหลักหมู่ที่สามก็คือเกลือแร่ค่ะ เกลือแร่ ค่ะ เกลือนะคะ เขียนคำว่าเกลือแร่ เกลือแร่นะคะ เวลาเขียนตัวหนังสือเขียนให้ตรงๆนะคะ ค่ะ เขียนหนังสือก็ต้องทำที่หัวก่อนนะคะ เกลือแร่ อ่านว่าเกลือแร่นะคะ เกลือแร่ได้แก่ อะไรบ้างคะ พืชผักต่างๆนะคะ พืชผักใบเขียว แล้วก็ ผักสีผลไม้ต่างๆนะคะ เรียก เรียกว่าเกลือแร่นะคะ เกลือแร่กับวิตามินนี่จะอยู่ใกล้กันนะคะ เพราะว่าบางอย่างก็ได้ทั้งเกลือแร่ทั้งวิตามิน ไปอาหารหลักหมู่ที่สี่นะคะ ได้แก่วิตามินนะคะ วิตามิน เขียนเลยค่ะ คุณครูแอบเขียนไว้ก่อนด้วยนะคะ วิตามินค่ะ วิตามินนะคะ ได้แก่ผลไม้จากธรรมชาติชนิดต่างๆนะคะ ในวิตามินก็จะมีใยอาหารนะคะ จากผลไม้ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายและย่อยอาหารบำรุงผิวหนัง สุขภาพเหงือกและฟันให้แข็งแรงนะคะ ทำให้สุขภาพแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันไม่เจ็บป่วยนะคะ คือวิตามินอ่านนะคะ วิตามินนะคะ ควรจะรับประทานเป็นประจำทุกวันนะคะ ต่อไปหลักหมู่ที่ห้านะคะ ไขมันนะคะ ไขมัน สระไอ ขอไข่ มอม้า ไม้หันอากาศ นอหนู ไขมันนะคะ อ่านว่าไขมันนะคะ เป็นอาหารที่มีความจำเป็นต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เพราะในแต่ละวันนะคะ เราก็ควรจะบริโภคอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ไขมันนี่ก็คือทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะ มีอยู่ในอะไรบ้าง มีอยู่ใน นม มีอยู่ใน ไขมันจากพืชและสัตว์ต่างๆนะคะ ในแต่ละวันเด็กๆก็ควรจะรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เพื่อที่ว่าสุขภาพของนักเรียนจะได้แข็งแรงและมีภูมิคุ้มกันโรคนะคะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูอีกครั้งนึงค่ะ อาหารหลักห้าหมู่ได้แก่หนึ่งนะคะ เขียนเลขด้วยก็ได้ค่ะ อาหารหลักหมู่ที่หนึ่งโปรตีนนะคะ หมู่ที่สองได้แก่คาร์โบไฮเดรตนะคะ หมู่ที่สาม ได้แก่เกลือแร่นะคะ เขียนไว้เลยค่ะ หมู่ที่สี่นะคะ วิตามิน หมู่ที่ห้าไขมัน เด็กๆตรวจดูสิคะ เสร็จเรียบร้อยได้ยังเอ่ย ลักกี้บอกว่าเสร็จแล้วครับ ปโนบอกเสร็จแล้วครับ เก่งมากค่ะ นะคะ ใครเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งภาพสวยๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต่อไปนะคะ ทำหน้าที่สองต่อได้เลยค่ะนะคะ หน้าที่สองค่ะ มีรสชาติอะไรบ้าง เขียนคำตามรอยประ และเขียนวงกลมล้อมรอบสิ่งที่มีรสชาติสัมพันธ์กับภาพด้านหน้า เอาเด็กๆมาดูภาพด้านหน้าพร้อมกันค่ะ มีมะนาว มีอ้อย เกลือ มะระนะคะ มะนาว มีรสอะไรคะ รสเปรี้ยวนะคะ เอาเด็กๆเขียนอักษรตามรอยเส้นประค่ะ เปรี้ยวนะคะ เขียนให้ตรงๆนะคะ รอปลา รอเรือ เวลาเขียนหนังสือนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ อ่านพยัญชนะไปด้วยนะคะ จะได้จำได้นะคะ เปรี้ยวนะคะ มะนาว มีรสเปรี้ยว เอาเด็กๆมาดู น้ำปลา เค็มใช่ไหมคะ มะยม เปรี้ยว อ้อย หวาน ฉะนั้นสิ่งที่มีความสัมพันธ์กับมะนาวก็คืออะไรคะ มะยมนะคะ วงกลมล้อมรอบมะยมเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูภาพต่อไปนะคะ อ้อยนะคะ อ้อย อ้อยมีรสอะไรคะ รสหวาน เอาเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประก่อนเลยค่ะ หอหีบนะคะ วอแหวน สระอา นอหนู อ่านว่าหวาน อ้อยมีรสหวาน เด็กๆมาดูภาพต่อไป แตงโมมีรสอะไรคะ หวาน มะระมีรสอะไรคะ ขม วรเพชร รสขมนะคะ ฉะนั้นภาพที่มีความสัมพันธ์กับอ้อยคือมีรสหวานเหมือนกันก็คืออะไรคะ อ่า ลักกี้บอกแตงโม วงกลมล้อมรอบแตงโมค่ะ มาดูภาพต่อไปนะคะ เกลือ เกลือมีรสเค็มนะคะ เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยเส้นประก่อนนะคะ สระเอ คอควาย มอม้า ไม้ไต่คู อ่านว่าเค็ม เกลือมีรสเค็ม มาดูภาพต่อไป มะยมเปรี้ยว มะนาวเปรี้ยว น้ำปลาเป็นยังไงคะ เค็มนะคะ อ้าว ลักกี้วงกลมล้อมรอบเลยค่ะ ค่ะ น้ำปลากับเกลือมีรสเค็มเหมือนกันนะคะ ต่อไป มะระนะคะ มีรสขมใช่ไหมคะ เอาเด็กๆเขียนนะคะ ขอไข่ มอม้า อ่านว่าขม มะระมีรสขมนะคะ เอาไว้ใช้ทำต้มจืด ก่อนจะทำก็ต้องไปต้ม เอาน้ำขมออกก่อนใช่ไหมคะ เรามาดูภาพต่อไป เกลือเค็ม บอระเพ็ด ขม แตงโม หวาน อ้าว สิ่งที่มีรสขมเหมือนมะระคืออะไรคะ บอระเพ็ดค่ะ อ้าว องุ่น องุ่น วงกลม บอระเพ็ดค่ะ ถูกแล้วค่ะ เอาเด็กๆสำรวจดูสิคะ เหมือนคุณครูทำไหม อ้าว มะนาวมีรสเปรี้ยว พูดตามคุณครูเปรี้ยว มะนาวมีรสเปรี้ยว อ้อยมีรสหวาน เกลือมีรสเค็ม มะระมีรสขมนะคะ เด็กๆก็รู้รสชาติของสิ่งต่างๆแล้วนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ สังเกตดูซิถูกต้องทุกคนเลยค่ะ อย่าลืมส่งภาพสวยๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำหน้าที่สาม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ สังเกตภาพและระบายสีภาพ แล้วเขียนคำตามรอยประ ผลของการรับประทานอาหาร อ้าว เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะดูภาพนะคะ แล้วก็จะให้ดูว่าอย่างภาพที่หนึ่งนะคะ เด็กกำลังรับประทานแตงโมอยู่นะคะ รับประทานผลไม้นะคะ อารมณ์ก็จะเป็นยังไงคะ ยังไม่บอกนะ อ้าว คนที่สอง รับประทานนมนะคะ รับประทานนม ร่างกายก็จะทำไมคะ แข็งแรงร่าเริงแจ่มใสแน่เลย มาดูภาพเด็กผู้ชายคนนี้ เวลารับประทานไปแล้วรู้สึกร่างกายแข็งแรง เด็กๆดูภาพที่หนึ่ง รับประทานผักและผลไม้ ก็จะทำให้ร่างกายเป็นอย่างไรคะ เป็นอย่างไรเอ่ย ขับถ่ายสะดวกใช่ไหมคะ ถ้าเรารับประทานผลไม้บ่อยๆ ก็จะขับถ่ายสะดวกนะคะ เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะค่ะ ขับถ่ายสะดวกนะคะ เวลาเขียนนะคะ อ่านพยัญชนะไปด้วยค่ะ สระอา ยอยักษ์ สอเสือ สระอะ ดอเด็ก วอแหวน ขับถ่ายสะดวกนะคะ ถ้าเด็กๆรับประทานผลไม้เป็นประจำก็จะทำให้ขับถ่ายสะดวกนะคะ ชี้มาเลยค่ะ ชี้มาหาเด็กตรงนี้ก็ได้ค่ะ ขับถ่ายสะดวกอารมณ์ดีเชียวนะคะ คนที่รับประทานนมนะคะเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะอารมณ์เป็นยังไงคะ ร่าเริงแจ่มใสค่ะ ร่าเริงแจ่มใสทำลูกศรด้วยค่ะ เพราะเราเก่งแล้วนะคะ ค่ะ ร่าเริงแจ่มใส นะคะ เวลาเขียนพยัญชนะก็อ่านไปด้วยนะคะ งองู สระแอ จอจาน ไม้เอก มอม้า สระไอไม้ม้วน สอเสือ อ่านว่า ร่าเริงแจ่มใสนะคะ เอาเรามาดูภาพต่อไปกันค่ะเอามีเด็กผู้หญิง มีเด็กผู้ชายเอาเด็กผู้หญิงคนนี้รับประทานอะไรคะ ลูกอม เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เด็กผู้ชายรับประทานน้ำอัดลม เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เอาเด็กๆมาดูผลนะคะ ถ้าเด็กๆรับประทานลูกอมเป็นประจำ อมลูกอมก็จะทำให้ฟันของนักเรียนเป็นยังไงคะ ฟันผุ อ่ามาดูภาพซินักเรียนปวดฟันฟันผุภาพไหนเอ่ย ภาพนี้นะคะทำลูกศรชี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็เขียนตัวอักษรตามรอยเส้นประนะคะ ปวดฟันนะคะ สะกดพยัญชนะไปด้วยนะคะ ค่ะ อ่านพยัญชนะไปด้วยเวลานักเรียนเขียนนะคะ ค่ะ นอหนูนะคะ อ่านว่าปวดฟันค่ะ มาดูเด็กผู้ชายนะคะ รับประทานน้ำน้ำอัดลม ในน้ำอัดลมจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เวลารับประทานเข้าไปก็จะเย็นท้องแล้วก็แสบท้อง จะทำให้นักเรียนเป็นยังไงคะ ปวดท้องนะคะ ทำลูกศรไปหาภาพภาพคนปวดท้อง แล้วก็เขียนตัวอักษรตามรอยเส้นประนะคะ ปอปลาวอแหวน ดอเด็ก ทอทหาร ออ่าง งองู ไม้โท อ่านว่าปวดท้องนะคะ เห็นผลของการรับประทานอาหารหรือยังคะ ถ้ารับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ก็จะทำให้เด็กๆร่าเริงแจ่มใสขับถ่ายสะดวก ถ้ารับประทานอาหารไม่เป็นประโยชน์ เด็กๆก็ถ้ารับประทานลูกอมก็ปวดฟัน ถ้าน้ำอัดลมก็ปวดท้องนะคะ เด็กๆนะคะ อ่านคำตามคุณครูอีกครั้งนึงค่ะ ร่าเริงแจ่มใส ขับถ่ายสะดวก ปวดฟัน ปวดท้อง เสร็จแล้วนะคะเด็กๆนะคะ อย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ให้สวยงามทุกภาพนะคะ ค่ะ มีภาพที่ต้องระบายสีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ เสร็จแล้วส่งรูปให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ เก่งมากนะคะ งานชิ้นสุดท้ายวันนี้นะคะ หยิบหนังสือนะคะ หยิบสมุดนะคะ โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์นะคะ อนุบาลเพชรบูรณ์สคูลนะคะ เราจะมาเขียนพยัญชนะไทยกันนะคะ พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัวนะคะ วันนี้เราจะเขียนพยัญชนะอะไรเอ่ยนะคะ วันนี้เราก็น่าจะเขียนดอเด็ก ครั้งที่แล้วเราเขียนอะไรคะ ครั้งที่ ครั้งที่แล้วเราเขียนนอเนน วันนี้ก็ต้องเป็นดอเด็กนะคะ ดอเด็กนะคะ คุณครูเปิ้ลวาดรูปให้อย่างสวยงามเลยนะคะ ก่อนเขียน ก่อนที่จะวาดรูปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หัดเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่ วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมคะ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ เก้า เขียนเลข เขียนเลขอาราบิกนะคะ เลขไทยก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนจะถนัดไปก่อนนะคะ เราเตรียมความพร้อมนะคะ เดือน เดือนสิงหาคมแล้วนะคะ สิงหาคมแล้วค่ะ สิงหาคม พุทธศักราช พศย่อเอานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เสร็จแล้วก็วาดรูป วาดรูปแล้วก็เขียนดอเด็กตามรอยเส้นประนะคะ แล้วก็เขียนเองอีกบรรทัดนึง บรรทัดนี้ให้เขียนเองนะคะ ดอเด็ก เขียนให้ตรงกับข้างบนนะคะ เขียนให้ตรงนะคะ ที่คุณครูจุดไว้เห็นไหมคะ เนี่ยก็คือเริ่มหัวตรงนี้นะคะ ครูเปิ้ลจุดไว้ให้นะคะ เนี่ยครูเปิ้ลจุดไว้ให้ แล้วก็เขียนอักษรตามรอยเส้นประก่อนนะคะ เขียนให้เสร็จ บรรทัดสุดท้ายก็เขียนชื่อนามสกุลตัวเอง ผู้ชายก็เด็กชาย ผู้หญิงก็เด็กหญิงนะคะ วันนี้ให้ทำสองหน้าก็คือให้เขียนหน้าต่อเต่าหลังตุงด้วยนะคะ เขียนวันที่ก็คือวันจันทร์ที่ เก้า เดือนสิงหาคมนะคะ แล้วก็วาดเต่า เต่ามีสี่ขานะคะ แล้วก็เขียนต่อเต่าตามรอยเส้นประนะคะ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายนักเรียนก็จะเห็นที่คุณครูจุดไว้ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนนะคะ ต่อเต่าให้ครบสี่ตัวเลยนะคะ เขียนต่อเต่าให้ครบสี่ตัวนะคะ เขียนให้ตรงกับข้างบนด้วยนะคะ ต่อเต่านะคะ ห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลตัวเองนะคะ ใครเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งภาพสวยๆให้คุณครูดูด้วยนะคะ คนที่ส่งงานประจำนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบ คนถึง สิบห้า คนนะคะ นอกนั้นก็จะนานๆส่งทีนึงก็มีนะคะ แต่คุณครูก็มีความมั่นใจว่าเด็กๆนะคะ ก็คงจะทำใบงานกันทุกวันทุกคนนะคะ ถ้าผู้ปกครองไม่มีเวลานะคะ ที่จะเปิดคลิปให้เด็กๆดูนะคะ ก็สามารถที่จะสอนเด็กๆเองได้เลย เพราะว่าเป็นใบงานแบบง่ายๆนะคะ ก็ให้เด็กทำตามนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็ส่งภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะได้มั่นใจว่าเด็กส่งแล้วนะคะ เด็กห้องเรามี สามสิบ คนนะคะ แต่มีอัลบั้มอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบแปด อัลบั้ม เพราะว่าน้องแตงโมกับน้ององุ่นเป็นอัลบั้มเดียวกันใช่ไหมคะ ก็จะเป็น ยี่สิบแปด อัลบั้ม ขาดไปอีกหนึ่งอัลบั้มก็คือน้องจีน่านะคะ ยังไม่มีภาพนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยส่งภาพมานะคะ ส่วนน้องกันดั้มนั้นนะคะ ส่งภาพมา สามสี่ ภาพนะคะ ครูประยูรก็สร้างอัลบั้มไว้ให้แล้วนะคะ แต่คุณครูก็มีความมั่นใจว่าเด็กๆห้องครูทุกคนนะคะ คงจะทำงานทุกวันค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการดูแลบุตรหลานเป็นอย่างดีค่ะ